สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่มีดไม่คม เราใช้สิ่งนี้แทนหินลับมีดได้เลยครับ นี่นะครับ มีดไม่คม หั่นมะเขือ ไม่อยากจะขาดนะครับ หั่นผัก ก็ยังไม่อยากจะขาดเลยครับ เราใช้สิ่งนี้แทนหินลับมีดได้เลยครับ คือไฟแช็กครับ ไฟแช็กที่มีไฟอยู่หรือไม่มีไฟเราใช้ได้เลยครับ เราก็นำไฟแช็กเรานะครับ มาถูที่มีดเราเลยครับ เอียงให้ได้องศา แล้วก็ถูอย่างนี้นะครับ เราก็กลับมาถูกลับมารับอีกด้านหนึ่งเลยครับ ระวังความคมของมีดเราด้วยนะครับ แล้วก็ถูไปแบบนี้ครับ หลังจากที่เรารับความคมจากหัวไฟแช็กแล้ว เราลองมาลังหั่นกันเลยนะครับ มาหั่นผักเลยนะครับ แล้วก็เราก็นี่ก็ไว้ครับ นี่นะครับ ของใหม่นะครับ หลังจากเรารับความคมจากหัวไฟแช็กแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะคม เรานำหั่นหมู หั่นผัก หั่นไก่ หั่นปลาได้เลยครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ